ว้ายทุกคนชนะเลิศมาคนแรกค่ะหมูกระทะมีดีทุกคนย่านนี้เขาดังมากเลยนะฮะทุกคนจ่าหมูกระทะเป็นชุดๆเป็นช่างเป็นอะไรก็ตามต้องมาฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแซบกันนะฮะเขาบอกว่าดังมากนาคนิวาสยี่สิบเก้าฮะตรงนู้นเดินไปประมาณหกร้อยเมตรไม่ใช่ประมาณนะหกร้อยเมตรเป๊ะๆเลยเข้าไปในซอยนาคนิวาสสี่วิลล่าเดอะวิลล่าฮะทุกคนเดอะวิลล่าที่พักไฮโซไปดู อี พี ต่างๆยังลงไม่หมดเลยอยากจะอวดให้โลกรู้ไงโอ้ตายฝรั่งปั่นจักรยานทุกคนดูสิอันตรายมากเขานึกว่าอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์เหรอฮะนี่มันไทยแลนด์ฮะเธออันตรายมากเจอมอเตอร์ไซค์แซะไปนะเธอกระดงกระเด็นหัวฟาดตีลังกาแปดตลบเลยฮะนาคนิวาสยี่สิบเก้าทุกคนนี่ฮะร้านหมูกระทะ ว้ายตายแล้วทุกคนจ้ะเรามาคนแรกฮะเรามาคนแรกจริงๆด้วยเพราะว่าเราจะได้พูดเสียงดังได้ฮะทุกคนทุ่มหนึ่งคนจะเยอะเรามาห้าโมงฮะทุกคนนะ <laughs> เขาเปิดทุ่มประมาณหกโมงก็เปิดประมาณนี้แต่ว่าห้าโมงครึ่งก็เริ่มคนมาแล้วแต่เรามาก่อนไงเราจะได้พูดเสียงดังได้ไงทุกคน <laughs> มันเราต้องแบบว่าคล้ายๆกับว่าทำให้โลกรู้ตื่นนะฮะถ้าเกิดเรามาแล้วนั่งกินเงียบๆอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นไม่สีสัน colorful เอาเป็นว่าใครมาพักที่เดอะวิลล่าหรือจะมาหาของกินย่าน ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดตรงนี้ใช่ไหมฮะมีที่พักที่ดีที่สุดรีสอร์ทที่สวยที่สุดส่วนตัวที่สุดเงียบที่สุดสงบที่สุดอ่ะอ่าก็คึกคักมีลูกนักท่องเที่ยวมาเป็นเพื่อนร่วมเขาเรียกว่าชายคาหรือไม่ชายคารถมากขอบอกนะทุกคนออกมาจากวิลล่าเจอร้านหมูกระทะนะฮะเหล้ากิมกี่อร่อยมากร้านอะไรนะเอาใหม่สิเหล้าเออฮิมกี่ใช่ไหมเหล้าฮิมกี้จำชื่อได้หรือยังทุกคนแต่อร่อยมากมีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยดูหน้าตานี่ฮะเป็นเซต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 ฮะทุกคนน้ำจิ้มน่าทานมากทุกคนจ๋า นี่ฮะ อย่ากินเยอะนะฮะมื้อค่ำอ้วนแต่อันนี้คือขอจัดสักหน่อยนะฮะทุกคนจ๋า แต่ที่แน่ๆคืออันนี้ฮะเรากินชาชาผลไม้ของร้าน Refresh ตรงนี้ฮะ นาคนิวาสซอยสิบสี่ทุกคนอร่อยมากขอบอก นะฮะกินควบคู่กับหมูกระทะก็ได้หรือจะเอาโค้กนี่ก็ได้ฮะทุกคนจ๋านี่ฮะเรามาเจ้าแรกทุกคน เดี๋ยวต้องรีบกินไปดูชวนดวลเพลงชิงทุนทุกคน วันนี้จะไปเชียร์กีตาร์ฮะเดี๋ยวนะกินก่อน อืม ได้แรงอกทุกคน หลอยมากหลอยมากเดี๋ยวอามาหมูกระทะบ้างทุกคนจ๋ามีดีหมูกระทะทุกคนร้านหมูกระทะดูสิกันเองนะบรรยากาศแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการเองฮะยิ่งใหญ่อลังการเองทุกคนนี่ฮะ มีดีหมูกระทะตักรวมได้ทุกอย่างนะคะเป็นการขายครบวงจรมีน้ำซุปชาบงตะกุ่งตะเกียบแถมฟรีค่ะทุกคนนี่ฮะ เลิศมาก อ่ะเราแกะผักก่อนนะทุกคนนะ แกะผักก่อนจ้ามาดูกันนะเราจะกินกันยังไงดีทุกคนถ่ายไปแล้วก็แกะมือเดียวไปทุกคน นี่ทุกคนกระทะสะอาดมากทุกคนจ้าบรรยากาศดูสิ ได้ดูแบบว่าแรลลี่ข้างถนนไปด้วยฮะทุกคน มันคงไม่ตีขึ้นมาบนนี้นะฮะ ทุกคนดูน้ำจิ้มน่าทานมากเลยทุกคน เลิศมากนี่ค่ะจะเป็นเซตนะคะที่นี่ฮะมีกุ้งด้วยค่ะทุกคน นี่ฮะดูน่ารักไหม โอ้ยเยอะมากเลยนะทุกคนดูสิ จะกินหมดไหมอ่ะมื้อค่ำอย่างนี้อะฮะทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินนะฮะ คือตรงนี้อะฮะนาคนิวาสยี่สิบเก้าถูกไหม แล้วก็เข้าเอ่อขาหมู ขาหมูก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ไปตรงนี้ฮะซอยสิบสามนาคนิวาสอะฮะที่อยู่ซอยเยื้องกับเดอะวิลล่าตรงก่อนจะถึงก็จะเป็นทางไปอีสต์วิวเดี๋ยวจะไปเดินอีสต์วิวไหม ตรงนาคนิวาสหกอะฮะเลยร้าน Refresh ไป ดีไหมฮะเราจะไปเดินนาคนิวาสเออจะไปเดินอีสต์วิวกันสักหน่อยไหมฮะก่อนจะไปวิลล่าหรือยังไงดีทุกคน เห็นจนเบื่อแล้วยังอ่ะอีสต์วิวอะฮะทุกคนจ๋า นะฮะนี่ฮะ หน้าตานะฮะทุกคน เลิศมากเราจะชอบตับนะฮะทุกคน นี่ฮะตับนะทุกคนชอบมากเลยบางคนจะกินหมูกระทะแบบจะย่างข้างบนนะฮะให้มันไม่ไหม้อะฮะ แต่บางคนก็บอกว่าเพื่อสุขภาพคุณจะลวกก่อนมันจะได้ไม่ไหม้นะฮะจะไม่มีสารก่อมะเร็งนะฮะแล้วที่นี่ดูสิ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยค่ะทุกคนจ๋า สะอาดเอี่ยมอ่องเลยทุกคน เลิศมากเราจะเน้นปลาเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะปลาย่อยง่ายปลาเนี่ยกินไปสามชั่วโมงก็ย่อยง่ายหมดแล้วถูกไหมฮะแต่ถ้ากินเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยฮะ มันจะย่อยเป็นวันนะฮะทุกคนก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ใครจะถนัดเพราะว่ากระเพาะคนเราไม่เหมือนกันนะฮะบางคนเนี่ยกระเพาะคนก็ถนัดที่จะย่อยสามวันให้อยู่ในร่างกายอะฮะแต่ของตัวของของผมเองเนี่ยจะไม่ถนัดนะฮะเพราะกระเพาะผมเนี่ยจะจะย่อยสัตว์ใหญ่ไม่ค่อยเก่งนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยร่างกายก็จะแบบว่าแข็งแรงเป็นพิเศษ จะย่อยย่อยเฉพาะของผักปลานะฮะจะกินแต่ผักปลาไว้ก่อนทุกคน เพื่อสุขภาพ ถูกไหมฮะส่วนหมูปลาหมูหมากาไก่ค่อยว่ากัน นะฮะ อุ๊ยตายแล้วเยอะมากเลยอ่ะดูสิแค่นี้ก็กินก็ไปแน่นท้องแล้วทุกคนเอาอะไรเบคอนไหม เบคอนไหมฮะทุกคน เบคอนไหมฮะ หน่อยนะฮะอ่ะอันนี้ไก่อะฮะไม่ใช่เบคอนนี่เบคอนอยู่นี้เบคอนอยู่นี้ทุกคน มือถ่ายให้มันถูกต้องฮะจับไปถ่ายไปนะฮะ นี่ดูสิทุกคน เลิศมากเลยลวกให้สุกอย่างเดียวเลยรอทานนะฮะ อ่า เรามาช่วงที่คนยังไม่เข้าค่ะทุกคนจะได้พูดจะได้ถ่ายไปก่อนนะฮะนะฮะบริการดีมากเลยอ่ะคือแบบสัมผัสได้เลยอ่ะคือเขามีบุคลิกที่ร้านนี้เขาไม่หยิ่งไงฮะ ทำเลทองแบบนี้บางคนก็จะหยิ่งไม่ง้อลูกค้าแต่ที่นี่คือให้ความเป็นกันเองมากเลยและมีการบอกด้วยนะตามสบายนะคะโอ้ยตายฉันเพิ่งไปกินหมูกระทะมาแล้วมีเอ่อเจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าของพูดแบบนี้ค่ะ รสมากอันนี้เป็นบริการด้วยหัวใจทุกคนนี่หาดูน่าทานมาก นะฮะแบบมีความเป็นกันเองนะฮะสะดวกสบายเหมือนกับเราพักเดอะ Villa เนี่ยก็มีความเป็นกันเองนะฮะลูกค้าจะชอบฮะ กันเอง ไม่ต้องสนใจว่าลูกค้าจะมากับใครจะนอนคนเดียวจะกินกับใครประมาณอย่างเนี้ยฮะเพราะว่ามันส่วนตัวไง เข้าใจไหมนี่อร่อยมากฮะ เดี๋ยวเราลงคลิปนี้ก่อนเนาะแล้วก็ถ่ายตอนกินไหมเนาะอืม คลิปนี้แบบอวดไปก่อนอวดหน้าตาไปก่อนทุกคน นะฮะนี่ฮะ อี พี หนึ่งก่อนเนาะ